โอ้แ้ปิดเลยโอ้แล้วมีท่อเด้คนจะเอาท่อ,อนี้ต่อเอ,อ่อเอาอันนี้มัดเลยเนาะครับใหญ่เด้ออู้บรรยากาศโคตรงามเลยกินน้ำหอนปะบ่กินบุกินเนาะคนคนอันพะมงเ่าบุกินเนาะกกนแล้วเอากินนยังส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ปะผมจะกินข้อแหละพวกอันฮักยาปัวผู้ะนะยิงนะยาปัวผู้ยิงหา บ่ม <chat> ันบ่ได้กินเลยบ่ได้กินเลยเหรอแล้วบัดนี้เด้อกลับก้อนบัดนี้สวัสดีบ้านก่อบ่นี่บ้านก่อบ่โอ้บ้านก่อนี่กวงบ่ฮะหลายบ่หลายเฮือนบ่ฮอดไสนี่บ่คมลา โอ้ว้าให้จำไปนอนวันนี้เพฝนบูฮู้นะบูซงนี่ลูกเพฝนเพฝน,นเตะเบื้องหน้าบอนอันเตะน,นี่เออเอาอันนี้มัดเลยเนาะครั <c oughs> บใหญ่เด้อเว,วลากะค่อนข้างมีจำกัดนะไปน้อนไอ้บ่ไป <c oughs> อ๋อเพราะว่ามันเอารถลงมาก็ได้วันนี้เวลาจำกัดทางผูง้ชม ราะว่าแสงกใกล้จะมืดละเดี๋ยวใช้รถสิไปเลาะเบืงอ่ายังวิถีชีวิตโบบ้บานเพินบาบา่นเพราะว่าเราจะกลับมาครั้งนี้นี่ครั้งแรกเลยลุยเดียวเลยท่านผู้ชมโบหูไปเลยเนาะมาบ้านเพิน่นแต่ว่าก็อยากเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้เบื้องนะก็ะเลยได้ตัดสินใจออกมาเที่ยวชมวิถีชีวิตของเพินพ่นว่าเพิ่นกินอยู่กันเป็นจังไดเนาะในช่วงแรงๆไปสิ ปาติคำก็จะไปเก็บเอาวิถีชีวิตพี่น้องส้นเผ่ามงเนาะอยู่บ้านของให้นี่ให้ท่านผู้ชมได้บ้างได้ชมน้ำก,กันเพื่อนเปิ่อ สายน้ s s ํานชซึ ơi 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 oh, ่งว่าน้ําลินนี่เพิ่นคือเอ่อปไว้เลยเนาะบ่ได้ปิดเลยนี่บ่ได้ปิดเลยโอ้แล้วมีท่อเด้เพิ่นเอาท่อนี้ต่อเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปเฮือนของเพิ่นก่อนจัหน่อยสบาย้อสดีกอเนาะไกอเิกันเน อ้องบเมนเม่นเมนอยากเบิ่งเพิ่นแต่งกินอ้ต้องแต่งกินบ่อยู่เฮือนนี่ำนะกำลังแต่งวะกลังแต่งวะเพราะว่าเพิ่อนชาแต่งอยู่ขอกินให้ครอบครุณนี่เนาะอันนี้มันอย่าง,างไรเอขอข้าเจ้ามาปุ๊กอยู่เห็ดหน้าซื่อเห็ดหน้านแล้วก็เมือ่ออมื เพิ่นดูไใส่สมบูรณ์เพิ่นเอาอย่างเห็ดนึ่งเพิ่นเอาอย่างเห็ดหญ้าคาหญ้าคาเนาะแต่ตะกี้นี่เฮือนเพิ่นนี่ก็สิเป็นลักษณะแบบซีแหละท่านผู้ชมแต่ว่าในช่วงปัจจุบันนี่เพิ่นจะเออ่ใช้ไม้ใช้ไม้ในการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่นเออฝากฝากไว้นะเพือเดี๋ยวเราจะเลาะไปเบิ่งทางนี้จยอะหน่อยนึง ้็ถือว่าเพื่อนซานเพื่อนก็อ,อ๋อเน้นหนาท้าวนหลายได้ท่านผู้ชมในขอบเขตนี้แต่ว่าจุดเด่นจุดเด่นของพี่น้องเพามงแถวนี่เพื่อนจะพุ่งเพื่อนอ๋อพื้นพื้นจะต่้ๆตพืน้พนจะต่้ๆตติดกับดินเลยเนะยาะสบายดีโอ้ยู่กันแบบสง,งบขนาดคนระอบครัวลูกมาแต่ขมวนมาแต่ขมวน โดยและอยากมาเห็นชีวิตการเป็นยู่ทางนี้ก็เลยมาเลาะเบิง้ง <laughs> ตัดสินใจมาเลาะเบิง้งเพื่อนซานสนใหญ่เ<ม>พื่อนจะปุ๊กแบบซีคือกันเพื่อนอเอนรมเพื่อนซานเพื่อนจะปุ๊ก<ม>ติดติดดินแบบซีเลยไป<ม>จักหลังคาพออยู่บ้านเขาบ้านใหญ่ไลยบ้านใหญ่สมควร ถือว uh ่าบาดใหญ่สมควรเนาะช่วงนี People, ้นี่เพิ่นกำลังแต่งยูคัวกินเลยเดี๋ยวไปเลาะเลาะกันเข้าใจได้พอแล้วเข้าใจหลายๆไปขำแล้วทำผู้ชมไป่ำแล้วบ่งแสงตาเวนเนาะผ่านก้องของพวกเฮานี้มันจะเป็นสีสีแดงสีแดงแดงเลยเนาะโอ้เพิ่นกำลังทาทารถเพิ่นกันขี้เมี่ยงเนาะ บรรยากาศโคตรงามเลยธรรมศาตร์สุดยอดเลยอ้อทางนี้นี่ขเบื้องล่างแล้วคัแล้วท่านผู้ชมคําแล้วคําแล้วเดี๋ยวเราจะาะเบิง่งเอาเท่าที่ทีมงานพวกเขาเข้าเบิ่งได้นะเพราะว่าเขากับบุลึงเพื่นอนนะเขากัตตรงไดคอยเพื่อนอนุญาตเขากับองใดท่ายนะเนาะ นี่จะเป็นคอกเป็ดคอกไกเ่เพื่อนส่วนใหญ่เพื่อนก็นเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เนาะปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็ดลักเลยอยู่ขอบเขตบริเวณนี้เดี๋ยวเขาจะไปสบายดีเพื่อนเพ่อนเพราะว่าใส่เขากับคนเราเข,ข,ขืากันนะ <c oughs> <c oughs> ว่าน้องซะเนาะคือว่ายังนุ่มอยู่ว่าน้องซะยังนุ่มอยู่โอ้ลูกไอ้บนนี้เออนั่นแหละโอ้มืนน้โดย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 ขอหยัด ทายผู้น้อยเลยอ๋อลูกพันยังน้อยเลยเป็นตาหักตาซางขนาดทาำผู้ชมเลยเดี๋ยวเอาให้ทาำผู้ชมเบิ้งโอ้จักเดือนอะไเดือนปลายสามเดือนปลายหาก่เกิดเนาะคือเขาเกิดแล้วเขาเขาอยู่อยู่กล่ำบอเขาอยู่ไฟบออยู่เนาะอยู่กินน้ำหอนบ่บุกินบุกินเนาะคนคนอันพ่อมงเขาบุกินเนาะบกินแล้วเขากินยังส่วนใหญ่ คนใหญ่วะผมได้กินข้อแหละพ่าหักยาปัวผู้หญิงนะยาปัวผู้หญิงหาอ,อม่ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยว่ะไม่ได้กินเลยโอ,อ้แ<อ>ข่งขมวลพวกเขานี่ถ้าเกิดลูกนี่จะต้องได้อนอนอยู่ไฟนี่สิบห้าวันผูนงหรือลูกผู้หญิงผู้หญิงน่ะไม่ละผู้หญิงลูกก็อยุ่นอกธรรมดาเนี่ยแหละเลยหอนแยมกินนมกอาไปกินนม S <S แต่ว่าต้องได้อยู่ไฟเอาไฟใส่ตอนแต่เ้าเนาะแต่เสาแล้วเาก็ใส่ไฟดังไฟขึ้นต้มน้<อ>ําแล้วก็เอาหักยาไปใส่น้ำให้านให้เขากินให้เขากินมือ 1, ม้อนึงเจ็ดแมอใหญ่ๆต้องกินกนนินให้มันดีทั้งในอนวะนะแล้วก็นอนขางไฟออนอนขางไฟสิห้นนามือ้อย่างหน่อยผูย้ใดผู้ใดก็คือกันวะคือกันมื แต่ว่าผู้ยู่บัได้เลยมันจะมีหักยาแต่ว่าทางพ่อมงทถานี่กินกินยาบ่กินหักยาแต่กินยาปิมปัวธรรมดาแล้วก็แล้วอืมยาพื้นเมืองนี่บ่ยาพื้นเมืองเลยรูปคนที่เท่าไหร่ละที่สองอ๋อคนที่สองคนนังผู้สายโอ้คักเลยคัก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 ลายเพื่อนจะยู่กับพี่ดินแต่ว่าอ๋อ ในดินนั้นมันสะอาดสะอาดีอลีสะอาดอีอลี่าลาทางผู้ชมอันนี้เส้นทางจากาจากเมืองอนุวงศ์ไปยังเมือง่าทมบ์เนาะทีมงานพวกเขามาตามทางกันเด็เจอกับตาดยาวเส้ท,า,ทาลงไปบางทาดน,นี้บบมีซื้อโอ้งามอลี เดี๋ยวจะให้ทุกแหางในเบื้องต้นนี้สูงเป็นกวามาหลายชั้นเนาะนี่มีตามทางเลยวูเยอดงามเลยงามเลยูื่อเรื่องหมูกระพี่ชาวมุโสเหมยมากหลายหลายชั้นหนึ่งงามแต่งงามมาก เดี่ยวซ้ายไปทางนี้แม่นจะออกไปสู่เมืองอนุวงศ์ห้าสิบกิโลเนาะเขาจะเห็นอยู่ปลายครับห้าสิบกิโลห้าสิบกิโลจะหอดเมืองเ,อเมืองอนุวงศ์แขวงไส้สมบูรณ์เนาะไปทางนี้จะไปเชียงขวางทัางมดสืบฮู้สืบฮูโอ้ตั้มเอนตินสิ้นตั้มตินสิน้น,นโอ้ได้ได้ซอดเชื่อละอันอนะอบ่อ๋อเบื้องเห็นไฮลูกเบื้องเนย พอเพื่อสิแล้วเนาะแม่นเนาะต่อเสท่ละเส้นเท่ละเส้นเบิ่งเพื่อสิแล้วจักเส้นนี่ตีนเส้นตัวนี้บ่ว่าว่าจักเส้นจักเส้นจักเนเมตรเอออัน40 60กว้าง่ะความกว้างอ่ะจักเส้นนี่แหละนี่เนาะประมาณ20%้20 20%จักมือจังแล้วนี่มือเดียวก็แล้วมือเดียวแล้วเลยเดียวเาเกีนี่ แล้วเอาไปใส่หูกอยู่ใส่แบนี้ตั้มยู่เทิงอ๋ออยู่เทิงพ่ออี้แม่เพิ่งกำลังตั้มหูกโซนเผาอีสั่นกับแม่โซนเผาบ้านนี่โซนเผาหวานเผาพิ่งฮะเราเราศาสนาพุทธแล้วเผาพิ่งเผาพิ่งเผาพิ่งออมักตั้มหูกเนาะมักตั้มหูกตั้มโมทชูขกว่าเลยโอ้ควาเราผู้หญิงทุเลาโคลเลนเมอร์เอเมอร์เลยมีมีอ่นโครงการเด้กอืมเพิ่นนับซื้อบนนี่ไม่นับซื้อละบ้าน ผูจิตตามเอ้หูเยอกกะก็ได้ตามหูน้อยก,ก็ได้กกะไดละแม่เท่าละวเอ,เอ,เอหูเยอกกะลปเอหูน้อยอืมทีนึงละสาวสุิมนี่กระตำเป็นปะเป็นสลา,ายผู้หญิงดูสายตำผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงบนเนาะไม่เป็ผู้หญิงโอ้นี่ท่านผู้ชมตีนสินน้นเนาะแต่ว่าอันได้พื้นมันนี่จะเป็นสีดำเนาะแต่ว่าอันบัดอันลายมันดิ ตันเอาสีมอดสูสีอันสีฟ้าสีแดงสีเขียวสีเสดายอันทะเลตมตั้มหมดแหละเสดายพอบอ่เห็นตีนสิ้นเนาะถ้าเห็นโตที่มันสําเร็จเนะี่ยคือสีเอาลายให้ท่านผู้ชมได้เบิง่งแต่อันนี้เพิ่นกําลังต่ออยูอย่อยากเห็นว่าจะเฮอเบิ่งด้วยอยากเห็นอยู่อยู่กันเลยอยู่เอาไม่ต้องเอาตัดให้ถึงไหนโอ้ตอนนี้เราเป็นผืนเลยมันบ่เป็นพืนเลยอันนี้พื้นเราเดินลายอย่างอันนี้สองแสนสองแสนบนอีพืนหนึ่ง เพื่อนมีโครง,งการสนับสนุนได้มีศส,สตร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจังแบงบเมนอันนี้เพื่อนเอินลายอย่างนี่แม่ตัวนี้เ<า>พื่อนเอินลายอย่างนรู้ว่าลายเลยรู้แต่ต่ำว่ะอามาแต่ใส่ยลายนี่ย เจ้าของงานโครงการหามาเฮอเอ๋อ๋อเพิ่นเอาลายมาให้เฮาตั้ในคําวาส่งเองเอตันเออเฮ็ดตามเพิ่นตามตลาดเนาะตามตลาดนี่งามงามขนาดบ่ายิให้เมียเิ่่เนาะ่เบิ่งมักแล้วบ่นี่ฮะมักแล้วมักแล้วทีมงานก็ได้มักแล้วนี่เห็นบ่งามหลายงามหลายสก็เนาะเบิ่งเอามันเ๋ๆตีนซินโอ้สุดยอดเลย งามหลายงามหลายแห่งงานล้นเลยนี่สะพาน์ของผู้บ้านเลยสองแสนเนาะพื้นหนึ่งท่านผู้ชมถ้าเดินทางมาเมืองท่าทูมเนาะบ้านเวียงทองเมืองท่าทูมแขวงไซ้สมบูรณ์เนาะซึ่งเปลี่นาเมืองเสื่อมโตระหว่างแขวงเสียงขวางเนาะอ่ะผู้ใดไปมาทางนี้กะเว้ซื้อได้เนาะท่านผู้ชมเนาะสิ้นสีมือแห่งงานของพ่อแม่ประชาชน อยู่ในของเขตนี้เนาะเดี๋ยวติดตามไปนากันพวกเขาจะไปกินเคเปียกก่อนเนาะก่อนจะออกเดินทางไปยังเมืองปากซันแขวงบริคมไซนาะอยูสามแยกเลยเนาะสามแยกนี้นี่จะเป็นสามแยกอยู่บ้านเวียงทองเมือง่าโทมเอรบอนเพื่อนผลิตในี่ท่านผู้ชมผัวหนึ่งสาวพันกีบเนาะยู่นี่เนาะมาอุดหนุนเพื่อนเด้อผัวใดไก่มาเส้นทางนี่อานฝือเพื่อนนี่อยู่สามแยกเนาะสามแยกไปเมืองอนุวงศ์ แขวงไซ้สมบูรณ์ก no. ah yeah, no. ับเอ่อขึ้นไปเสียงขวงเนาะอยู so ่ต่อหน้าสามแยกเลยถ้าผู้ใดไกลไปไกลมาทางนี้เอฟซีบอลไทยคำเนาะเดินทางมาทางนี้กับมาอุ้นนูนน้ำเพื่อนได้เฟอถ้วยหนึ่งซาวาพืนกรีบเนาะเขาเปียกเลยเขาเปียกกับคือกันเนาะชิ้นอย่างชิ้นสดๆเลยบอกชิ้นงัวแม่นชิ้นงัวได้ชิ้นหมูได้แต่ว่าตัวนี้เฟองัวเนาะเฟองัวท่านผู้ชมนี่คือตาแซ่บขนาดนี้อุ้ยสูงอย่างไรตั้นต่อนวิธีการเพ่น แต่แซ่บขนาดถ้วยหนึ่งสาวพันกีบพ,พอกินนผู้ซมไปแม,ม่ค้าใจดีจ้าหน้เพิ่แถมน้ำให้เฮาเองนี่โอ้โหตำหูกูนะมีหูกอีกแต่ว่ามาเบิ่งทางนี้ก่อนกำลังกินส้มเลยนี่ต่มาขามต่มาขามนะผู้ชมตัดเันี่อ <c oughs> ยกงนี่เอาไหมตำเธอไปเอาแล้ว,อ,วอันนี้ มาตำมาตำนั่นไม่ไหวเลยน้ำลายออกเลยนี่ต่ำมาต่ำเยอะๆเลยต่ำมาต่ำเยอะๆพี่น้อง FC บอกถึงคำน้ำลายแตะเงี้ยอะไรนี่เห็นปะมาข่ามาข่ากินตอนเที่ยงอยต่ำแล้วไม่ไหวเนี่ยอยากซีมนี่จักรอบแล้วนี่ต่ำนี่สองรอบน้ำยาใหญ่ขึ้นเลยน้ำยาใหญ่เลย แต่ว่าเดี๋ยวสิไปเบื้องบนเพื่อนต่ำหูก,ก่อนแล้วจังมาซีมต่ำขามเนาะเดี๋ยวไปไปเบื้องบน,นต่ำหูกนะ๋ยวไปเบื้องบน,นต่ำหูกนะคุณผู้ชมอ๋อเนี่นี่ยเนี่นี่ยเนี่ยบนสิ้นที่บอถึงคำอ่า่ายเมื่อกี้นี่ฮะเนี่ยนี่อันนี้คือโฮงคนต่ำแท้ๆเลยนี่เนาะอ๋อตั้งหลายอันนี่คือหลายแท้หลายสี่สิบปลายป้าบนนี้สอดเท่าไรเส้นอีกน้ออ๋อ ขั้นตอนเพื่อนโบธรรมดาสอดเทือละเส้นอันนี้เพื่อนเอื้นสิ้นจกบ่เอออืมนี่เพื่อนจะมัดลายเอ้าทำบุสมเพื่อนจะมัดลายเอาสิ้นจกนี่เขาขายผืนเท่าไหร่อันนี้ได้สามแสนสามแสนผืนหนึ่งอ๋อวันนี้ลวดลายมันเนี่ยมาจา่ไหแมอันลายมันนี่ผู้เจ้าของอันผู้มหับซื้อสิ้นนี่เขาผาฮับกัามาส่งโดยโดยโดยถือว่าเพื่อนเพื่อนฮับซื้อ แล้วแล้วเพื่อนเลยเอาลายมาให้เฮาเอาเอวันนี้ได้เด้ได้เนี่ยเขาซื้อเอาได้เขาซื้อเอาเนาะเาซื้อเอาออวันนี้เส้นหนึ่งนี่นะมันมันได้จากผืนเส้นหนึ่งเเส้นอันนี้เหยาเหย้านี่เป็นเครือหนึ่งเนี่ <Això S 3> เครือหนึ่งนี่อันเส้นเครือนี่แหละแม่เส้นได้จากได้จากมาเผืนได้จากผืนเส้นะสิบก้อนนี่แล้วมันได้สิบผืนสิบผืนเนาะอันนี้ซาวซาวผืน สาวโกอ๋อโดยโดยโดยอ่ะรายรายรับของเฮานี่เดือนนึงนี่ประเมินได้บ่ได้ประมาณจักล้านนี่เฮาเฮาบู้ม่เ่าเอ็นบ้ยบ้าเฮ่มีเวลาปานใดอืมเวลาอือ้านแ่เฒ่า้เลตัดอ่ะขดยแๆ ตำตำมะขามก่อนเดี๋ยวซีมตำมะขามไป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 เดี๋ยวมัดซีมัดแล้วนะบอสอันี้ด้ไหมเนาะนี่นี่นี่กินแบ๊บเป่าเท้าให้เบิ้งเลยก็ไดเหรเนาะอืเบิงขอบังนู้ดบวงหะจักอันหนึ่งนี่เบิ้งซีมก่อนนี่นะอันนี้ใช่นี่ยนี่ใชมส้มนี่ขมะขามจัดคอมยิ่งย้อยอยู่แลยนี่หิวข้าวนี่น้ำลายแตกเลยนี่มะขาม ไไห,วหวานเนาะมะขามมันจะหวานมาไปกินข้าวเปียกกินเฟอร์กันนะทา่านผู้ชมส้มได้ใจเด้เขอบใจแล้วทุกคนเนะเขอบใจ,ลจหลายๆอย่าลืมเข้าไปติดตามให้แน่สองเตียงคำหน้าไกา่สองอยูทูปเตียงคำหน้าไกา่าาแล้วตัวล่าก็ได้ตัวท้ายก็ได้แล้วจะเห็นเนาะขอบใจลลายทุกคนซาลาเปาในท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาสั่งตัวนี้เติมอีกกะไรนี่ย่อย่อหยอเติมอีก

มอดมือก้อนพี <t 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 ่น้องพักี่ก็เป็นตาแซบขนาดนี้พักอ่ต้องขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวจะไบอกเป็โซนเลยเป็นอุ้งที่รำมาสัผิวเข้าฮะเราปุ บํารงเลยอบํารุงมันแสบเลยนะตัวกุ่ประานเยอเกินอือถ้ากินบอสุทาพขอโทษขอไข่ละลายิวเข้าหิวข้าอีกเลยให้สินบอกอมิวกินงอะไรมาจากบ้านลูกอืมิ่บ้นะให้บังอ่ะจับแจบอ่ะอืมกินคือไต่ซิงกลิ่นใน้ะ เกื <laughs> อบ่ายโมงแล้วทั้งยากจะไปเล่นอะเจอกันเขาติดตามนองมาเอาสิไปนอนใส,ส่เนาะมือแรงเดี๋ยวสนี้กอน,นกินข้าวกัน ไม้เนาะนอาไล่ไหยบนนี oh. no. ่ฮะ no. sí. ่หนาล่จานอะไรนี่ฮะินอเื่าะวาเนาะซื้อมกจัหน่อยนี่คักได้นี่ถ่ายังบนนี่ถ่ายีเอาเได้นะดเไม่ค้าหนใจดีเดืมอีกนี่เห็นบ่สิบพันเนาะแกงเมื่อแกงแซ่บเนี่ ขายยังแน่มันอีกเจ่ะขายนอไม้ขายนอตาวขายขายหลดแหลกนอตาวหาเองเลยบนนี่ฮะเองไหนนอตาวนพัดเออไม่ว่าไข่มด็คือยังบหินเออมดไวเนาะไข่มดขายดีขนาดไข่มดนี่แ้จะแก่เอออานี้ก่อนไปเลาะเบิ่งกันทางนี้ละปลานเนาะปะข้อโอ้แกงชส้นนอไม้นี่ก็คักอยู่ โอ้ด้านนี้หอยทางนี้หอยจุบหอยจุบพี่น้องเลยหอยจุบบ้านเฮาเก็บเอาจะใส่หนิฮะซื้อบอมีคนมาขายให้ตั้งแฮงเนาะคนอยู่บ้านเฮาแล้วเก็บเอาตามทุ่งนาฮะบอโอห้าพันห้าพันสองเท่าเนาะห้าพันสองเท่าท่านผู้ชมชิพพันกีบถาดหนึ่งหนิชิพพันเนาะ เขันมีคนต่อในรถบอกสมมติว่ะต่อสองพาดชั้นห้าหอไรสิโดนโบได้เนาะหาเองหมดตันนี้ไปแงเองวะแงโดนหมดอย่างไรซ้มสามจานนี่เ<อ> <laughs> พื่อสลัดเม้มนอ,อกเนาะ,ะ <laughs> วันนี้มันยังกัดฮ้อยเงินบออ,อ, <laughs> อันนี้พักยังเผืเอ่อเดิอนนี่พักยังฮะพักขี้ขม ก้อนเห็ดยังกินสลายฮะมากแค่ยังกินโอ้ล้างสะอาดสะอาดละหนึ่งเนาะเด็จะมีของยุคของกิ่นก็นจะมีทางหน่อไม้เนาะหน่อไม้เห็ดเป็นเครื่องของยุคของกินที่เพื่อนหาได้จากธรรมชาตนะิส่วนใหญ่ เดี๋ยวเขาจะเลาะเบิ้งเขาเห็นส่วนใหญ่กนนนะ็จะเป็นนอค่าเนาะไม่จะเป็นนอบุญนอบุญกระหลายเขาเ,าเด้นหน่อยกว่า <c oughs> เอาซื้อก่อนแล้ว <c oughs> มาทางนี้พันแหงหลายอืมตัวบทันฟอกก็มีทัม้มดาห่นอไม่ไ 10, นะร่สิบพันเนาะพันธาหนึ่งเนาะอโอ้เอาซื้ออะไรเสียดายเนาะ อะหาเองเลยบหเนี่ยออ,อ,อคนหาเองเลยเนี่ยทู้ชมโนมไม้โนมไม้ไล่แกงแซ่บขนาดนี่ไม่แม,ม้เลยเนาะหามากวันนี้เนาะออหาแล้วก็มาขายอยู่ตลาดนัดน,นี่เนาะตรงนี้ไข่มดแดงออ <laughs> จ้างด้ไยเ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายไข่มดแดงไข่มดแดงจากธรรมชาสตร์ออถ้ากันฉันฉันหญ่จะเป็นไข่น้อยเป็นนางแลนะ้วเนาะเป็นนางหลายแลเป็นนางลายแล้วออกประทานขามาคนขามาเสเออเกามันจะไข่ต่งนะมาเออไปเอาเองเลยบอล๊อบเลยห้าับซื้อน้ำข้าเจ้า เพื่อสิได้ซํานี้เออตัวแย่ไข่มดแดงนี่ก็บ่ธรรมดานี่เพ่สิได้ซํามันกัดแล้วมันเหี่ยวซอเนาะบจมัน10,000นั่นบ่ก็สิได้เงิน10,000ท่านผู้ชมปะแยกเพิ่นสิได้ซ่ํานี้นี่โอ้หลายชั่วโมงเติบไปแต่เลเนาะฮมื้อนี้ตลาดนัดแล้วก ไปเนี yeah, ่ยสดๆเลยแหล้วกมาขายนี่ขอบใจแม่ค้าขอบใจโอ้นอไม้ลายซื้อวนนหนนอไม้ลายขนาดเนาะไปขายยังหมดหมายเังเลยบนน,นอไม้นีอ๋อนี่ไปซื้อทั้งสวนเลยนี่นะซื้อแต่ทตั้งสวนเลยอ้ยอ,อพุดีแซบซํำนี้นะท่ะผู้ชมพูดดีแซบเลยนี่เนาะซํำนี้เมื่อแล้วก็ต้มแกงเลย เอบอบ่ได้จักบ่ได้อย่างอีกนอกมันพดอดีแกงนะโอเพียทางพี่มาเบิง่งดอกกระเจียวพี่ดอกกระเจียวมมนี่ทัดเท่าไรเออ,เอหนึ่งจ้อเจียวเนาะเดียวอาอทาดนึ่งทาดนะี้ดอกกระเจียวท่านผู้ชมเขาน้อไม้ลูกซื้อแล้วโอกาสหน้าได้มาเลาะนี่เนาะดอกกระเจียวสิบพันกีบ หาเองบ่ดอกกระเจียวจากป้าเอียนคู่เท่าไรเจ้าขายเนี่ยฮะนละละันอเออสาวคนกีบป,ป่านี่เด้ป่านี้ไงนี่ฮะปลากังบ่ปลากังสิบคนกีบเนาะจากซงนาเลยบ่อ่อา นี่ป่าถ้าเท่าใดเกาะแปดพันสองพันหนาได้อันนึ่งแปดพันเนาะเจ็บๆเอ้าขอให้มันหมานขายมันเมดเด้อกินกินซัดกินซัดป้าก่อนกินซัดป้าก่อนเดี๋ยวหาจะเลาะบังเอาะท่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนอไม้เนาะท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะเป็นนอไม้แบบเป็นอาคงยู่คงกินที่ได้จากธรรมชาติแหละที่เพื่อนเอามาขาย อยู่ในตลาดนัดนเนาะแต่ว่าเพื่อนบอกว่าวันจันทร์เมื่อกี้นี่เลยค้นหลายเนาะค้นขายจะหลายเครื่องขายก็หลายแต่เมื่อน,นีนคั้นขายก็อาจจะบางตาเนาะของอยู่ของกินก่าพอมีเนาะทผู้ชมเนาะได้จากพันและมายอมหาก็ะไ้สามไม้เหรเดี๋ยวเขาจะซื้อจจมเอ็นไปกินเนาะทผู้ชมเนาะ <c oughs> ซื้อจจมเอ็นจะเพิ่นไม่ค้ากับปิงบุษันอะ ีแ er> ขางมันสุกๆุกรถบัฟ้าม่ใครเอาสิบพันข sure> ันมันสุกทันไม่ละพันกีบเนาะชิ้นควายบ่แม่นะกินควายบานเท่าลูกฮานสเปิดอาหารยอดฮิตยอดฮิตเนาะของแก้ม <c oughs> ของแกมกมเีย <c oughs> ทุกหลายเป็นพญานเนาะอ่ามาเป็นยาอ่าแผ่นกีบแกมเอ็นว่าเดี๋ยวกะสีได้ละอ,ออกเนาะทนผสมนึ่งมันว่าเป็นละซื้อของยุ่เขงกินกะแล้วเรียบร้อยคือว่าคนกับกำลังกำลังมาหลายเยนาะเป็นมาซื้อเครื่องอยู่ในตลาดนับเนีย่ย การเลาะตลาดของบัตรเต็มกับคือสีจบเพียงสำนี้เนาะท่านผู้ชมในการไปเลาะซื้อของยุ่งของกินกับได้นอไม้แล้วกับเลากระเจียวเนาะเมื่อหนึ่งกินแรงจังได้กระเจาท่านผู้ชมติดตามในการไปเลาะทางด้านขอบเขตชนบทเนาะแต่ที่ตามว่าเรื่องการเลาะเบื้อง่าบรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องอยู่ในขอบเขตชนบทต่างๆเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บัตรเต็มจะได้ลาท่านผู้ชมก่อนขอบใจ